ไม่มีสี่ สี่
ไปดูสิยากไหมเนี่ย
อืม
ทำไมไม่ยาก
ดูก่อน นั่น
น่ะ
นี่
เรียบร้อย
4 3เอียวอีก นี่อย่างวะไฮโลก็มีแต่4กับ3 4 3แล้ว
ผูกไว้แล้วฉันผูกมันไว้
อยากแม่ทำไมไม่อยากเอ๊ะไหนดูอ่ะตัว
4 3 เอียว
20,000ตัวนี้
ไหนก็เริ่มลกแม่นแล้วได้ทั้งนั้นเลย
ตรงแว่นเลยตรงแว่น
20,000
เดี๋ยวเฮกนี่ได้ดินี่
ไป
กด
10,000
โอ้
3,000ไป
อืม
วันนี้ต้องเอาเงินไปคืน เพราะว่าเอาของเราไปเยอะ
20,000 ไป
โอ้ย
3เอียวของไป
ของไผ่
ไป
ของเพื่อนผม ตัวนี้จะเป็นของฉัน
นี่บ่
คืน แต่ว่าต่
ก็ดีแล้วได้
อออกจากนี้สอง
สี่
ไป
ตัวนั้นไปเลย
10,000
40,000ขาดตัว
ตายตามอย่างเดียวเลย
นี่ก็ใต้เยอะ
เข้าไว้ตัวนี้
หกสามเอี่ยว
อืม
เหลือหกสามเอี่ยวไปอยู่เอี่ยวต่ำ
โอเค ชม
ตายแน่ๆในงาน เต็ม
เอ้า6-3เอียวอีหลีวะ ว้าย
เต็มเต็มเลย
ใครเลี้ยวไปจังไดวะใครรู้คือตายต่ำแต่วะ
พี่น้องเอ้ย ฉันจะได้เงินกับตอนนี้ล่ะ
อ่ะ6-3เอียว มีอยู่เอียวเดียว
นั่นแหละ นับด้วยกันเบิดเลย
กิน
นับด้วยกันอันนี้100,000เลย
นี่กิน
จักใบ20ใบ
นี่กิน นั่น100,000
<coughs> หกสามเดียวเต็มเต็ม
17ใบ
แกก่อนแบบบ้านเจ้าคือตัวไงเป็นตาย่าน
เดี๋ยว
ฮะ
คืน
ยัง
กล้อง
อันนี้ 130,000
ยายเลยเนาะ เพื่อให้คนหยาน
อันเข้าบ้านเลย เรียกไปอุ้ย
พูดย่าเห็นพูดทางเขามา160,000แล้ววะ
160,000
แป๊บ
170,000
170,000
เดี๋ยวถึงเบอร์เลยบ่
180,000
190,000เอ้ย 180,000 180,000 180,000 190,000 200,000 201,000 200,000กับอีก4,000
190,000 เออ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ4,000หนึ่งสอง ห้าหก200,000เท่าไหร่ก็เงิน
200,000กับ4,000
204,000เนาะ
ที่จะถือยัง
หกสามเดี่ยวเนาะ
เต็มเต็มบ่
เต็ม
18
ก็แต่ว่าข้างล่างมัน
19 20 หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 9 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ11
40,000
2 3 4 5 6 7 8 9 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
60,000 แล้วเขาอะ
11 12 13 14 15 16 17 9 20
80,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ11 12 13 4 5 6 9 20หนึ่งสองสามสี่ห้า
100,000
แปดเก้า 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4
ได้ 90,000
5 6
ใช่
7 9
เหลือ 80,000
10 2 3 4 5
โอ้ย
16 7 8 9 20
20,000
1 2 3 4 5 7 9 10 1 2 5 6 7 8 9 20 1 2 3 7 8 9 10 11 2 3 7 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 9 20
เหลือ 80,000 สี่ หก ครบ
เท่าไรแล้ว
ครบละ200,000
เห็นปะ
มาทางนี้เต็งหกด้วยครับเจ๊
เอาเต็งหกอีก
เต็มแล้ว
นี่นะ
ตอนแรกก็ไม่พูด
โตไป
ฉันว่าจะกินอยู่คนเดียว
20,000
บ่ต้องว่า ปล่อยให้ดีใจไปก่อน
ไป
นี่
อ่ะฟัง ฟัง
จะได้มาก็ลงสี
นี่นี่
หกสี่หกสี่มันสิอยู่สามเอี่ยว เอี่ยวต่ำ
เมื่อกี้ติ่งซีเนาะ
สี่หก
ตอนนี้ก็ กักไปเลยจ้ะ
14ใบ
ยากไหมนะ
ยักเราได้เต็งสามไง
ฮะ
ยักแล้ว
แล้วเรา
ยักแค่เต็งสาม
เอาไปคืนดีกว่า ติดต่ำดีกว่า ได้อีกพระเอกเจ้า
อือหือ
เออ อยากหายเดี๋ยวบัดนี้
สองสองสาม
มันมีเอี่ยว คนลงไปใส่เอี่ยวเต็งต่ำเลย ป้าสมาเหม็นธรรมะที แม่นแนวนี้
10,000ไป20,000ไป
เขย่าดี แท่งง่ายดี
10,000 20,000
เป็น50,000
5,000 10,000ไป
20 20,000
10,000 10,000
40,000
20,000ไป
50,000
โอ้ เก็บเอาเก็บเอาเนี่ยมันก็ม่วนอยู่หรอก
ก็จะจังไหนคือ
เจ็ด
มาแต่ต่ำแต่
เดี๋ยว 5 6 7 8 9 10 8 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
ฟัง
100,000 ตอนนี้ห้ากัน
เห็นอันนี้ไม่ได้นะนี่
ห้า
อืม
สี่ ลงต่ำเลย กักสองต่ำเลย กักของห้าดิ
อืม
ห้ามันมีอยู่เดียวมีสอง
เอาให้ลงหน่อยนี่
หาสองบ่เอา
ให้ลงเลย
ให้ลงไปบ่
อืม
อืม
ชม
หาสามมันยังบ่มีอยู่
อืม
ใส่หาต่ำ บูดื่มดิ
อืม
เอาละ
เอาสี่เอาเต็มเต็มไปเลยอยู่คนเดียวซะ
เต็ง
บ่มีสองมา
นี่
อันนี้เจ้าบ่ได้หยัง เจ้าบ่ได้หยังนะของข่อย
จะมาจากไส
ข่อยมาจากสองต่ำกับเต็งสอง
บ่อยากหยัง
ยักเต็งหากับเต็งสี่
เอาไป
พอดี
ห้าใบ
พอดีประตูก้อยพอ
อืม
เต็งสี่ก็ดอกหนึ่งเต็งห้าก็สองดอก <coughs> คุณก็20,000ดิ
อือหือ
1 2 3 24 25ไป
เสีย 60,000กับเสีย40,000เบิด100,000
มามา
ได้ไปเดียวหลายแสนแล้วเนาะ
ฮะ
ได้ไปเดียวหลายแสนแล้วแหละ ได้แอลได้แอลอยู่เลย ของเพิ่นเต็งซี
เอานี่ข่อยบ่ได้ตินี่ มันหาสองตัว
บ่ได้ดอก
บ่มีดอกติ
เพิ่นกักนี่
อ๋อเจ้ามีดอกบ่ล่ะข่อยกักหกห้าเจ้าซ่อมดอกข่อยมาบ่ล่ะ เจ้าติ่งซองกับสองตำนี่มันบ่มีจักตัวเลยนี่
เอาดอกมันจักหน่อย
ข่อยเอาดอกคือกันเด้ซะเอามาติล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 3 4 15 16 17 18 19 20เต็งสี่
มา
เพิ่น
เต็งห้าบัดนี้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
ฟัง ดูชม
ว่าอย่างเจ๊
นี่แหละสรุปสามต่ำเลยค่ะ10 ใบพอหรอกว่ะ
ลงโลดซาใบ ได้จังได้หลาย
มันจะออกหกสามเอียวนี่
หยัง
หกสามเอียว อันนี้หกห้าสามเอียว
เจ๊เต็งหกมาเต็งตามมันเนี่ยไปมือ เต็งหกมาเต็งตาม อืม
เอาอีกบ่นี่14ใบ
ของเจ๊ต้องยากเลย
14 ใบดิ
บ่
อ่ะชม
หกสามดอกให้แม่นเนาะ
เดี๋ยวเต็งต่ำ
อ
เต็งต่ำกับหกืสี่เต็งต่ำกว่าหกสี่
ม มันจะดี
964ดิ
อืม
ติ่งสามไปเลยขาดไปเลย
อ่ะ เปิด
มันสิ้นเดือนสิ้นดาว น่ะเห็นไหม
โอ้
หกสามเอี่ยว
หกลงหลังเว้ย
เนี่ย
ห่วยถึงเบิดเถอะฮะ
<laughs> บอกจะแล้วขยาวประจำได้
10,000 6,000ของเจ้าเบิดเป็นบ่เนี่ย
บอเนี่ยของข่อย
หาได้หาได้ของข่อย
ในสามเอียว
สามเอี่ยวของข่อย
6,000เป็น30,000 34,000เจ้า34,000อันนี้ครบ10,000 10,000 20,000 30,000ไป
20,000
20,000 ของไป
จะกระจายเขาด้วย
ได้ไปเขาไปได้ยากยังเจ้า
จะเอาเต็งต่ำมานี่
20,000
ค่อยยากเต่งหกบ่เต็งตามผุนบ่ยาก
โอ้เพลงอยาก
กินแค่บาทอยู่
10,000
เพลงอยากดื่ม
20,000
ยังจำก็ยังสิไปอยากอยู่เนาะ
เพราะว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีเสียผักข้าวทอง
30,000
อืม
ไปครบ40,000 40,000เนาะเนี่ย
อันนี้ก็40,000
20,000
เดือนด้วยกันหมด40,000เป็น80,000
40,000 10,000 20,000 30,000 40,000ครบ12ของผู้ใด12
นี่แหละ เจรอนดีนี่แหละ
10,000 20,000 30,000 36,000ไป10,000
ได้ยังน่ะ
หายัก
20,000
เอาตัวใด
ยักตำมาใส่
ยักต่ำของข่อย ของข่อยหมดเลยเด้
30,000
ไม่จำไม่สิ
แมนเตะเอง20,000ยักมาจากหกอีก20,000
โอ้
40,000
เอ้า เขาขอยบ่เม็ดเลย
บ่เจ๊บ่ได้เต็ง
ดิ
เจ๊ลงอยู่นี่หมด
50,000
เจ๊บริยาที่เต็งหก
60,000
บ่ข่อยยักให้แต่มือยักมาให้เอาใส่ต่ำ
70,000
คิดว่าเสียอยู่ตอน
ลงต่ำกันเจ๊เลยบ่ได้ยัก
อ้าวครบ 80,000
เปิดแล้วเปิดแล้วไม่มั่นใจ ไม่มั่นไม่ใจ
ห้าสาม
กักหกสี่
สอง
เบิ่งสิลองดินให้เบิ่ง ถ้าสี่ห้าหกมันจะพรวดดิ น่ะเห็นไหม
ห้าต่ำ
หาตามเอามาพี่10 ใบค่ะ
ว่าอยู่แล้วเว้ย
ว่าก็เอาเบิดนั่นแหละ
สามหมดเท่าไหร่
นิ่งแล้วก็ชม
หนึ่งสองสามอยู่หกสูง
อืม
หกสูงที่เราไปน้ำนั้นบอกเอามาพาปาก
บ่เบิดบ่
บอกว่าเอาแค่หกสูงเนี่ยแหละเนี่ย
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่น่ะ
เออนั่นแหละเอาผ้าปาก
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ๊เอานี่ไปใส่หกสูง
อืม
มันนี่ก็เอาแต่หกสูงให้มันเท่ายักไปน่ะอันนี้พร้อม เอาพาปาก
อืมอ่ะเปิด
หกสูงเว้ย ตายแล้วก็ช่วยเจ้า บอกว่าสี่ห้าหก
น่ะพาปาก
ทีนี้เสื้อผ้าปาก
หาตามก็บ่มี
อันนี้
เสียหยังข่อยบ่มีแนวเสีย
เต็งสามมาดิ
เต็งสามกากหกสี่
แปดห้าเป็นสี่น่าจะเป็นได้ห้า
เอาเดี๋ยวเอาให้อีก20,000โอ้ เอา เต็งสามครบ โอ้สมาลำปึกบัดที
อันนี้ 6,000อันนี้ 5,000
ไปได้
หมื่นห้า
นี่
ไปได้
กับ16,000
15,000
ไป
มันมาเสียบเนี่ยคือดับก่อน
10,000 20,000 30,000 40,000 44,000 45,000ครบ อันนี้16,000 10,000 20,000
4%
30,000 32,000ไป
เจ๊นะ
อืม